เราจะมาฝึกทำวาฟเฟิลกันนะคะ อุปกรณ์นะคะก็มีแป้งวาฟเฟิล ถ้วยผสมค่ะ กลิ่นวานิลาค่ะ อันนี้เนยเค็มค่ะ ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่เราใช้2ฟองค่ะ อันนี้จะเป็นถ้วยตวงค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ซูมเลย อันดับแรกเรา หั่นเนยนะคะ ครึ่งหนึ่ง แล้วใส่แก้วนี้นะคะ ใส่ตู้ไมโครเวฟ ใช้ถ้วยตวงนะคะ ตักแป้ง 4ถ้วยตวง 1 2 3 4ใส่ไข่2ฟองนะคะ วานิลานะคะ ใส่2ฝานะคะ มีนมสดด้วย มีนมสดด้วยนะคะ ต้องใส่นมสด2ถ้วยตวงนะคะ แรก ละลายแล้วนะเราปิดเลย นี่มันจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ เราก็ใส่เลย อันนี้คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ
แล้วเราก็จะมา
ต่อไปนะคะ เราก็จะมา ใช้เครื่องตีวาฟเฟิลนะคะ เสียบปลั๊กนะคะ กดเร่งนะคะ เราจะตีให้มันเข้ากันนะคะ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ นี่เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องเลย บอกวิธีการทาเนยด้วย ทาเนยนะคะ ให้ทั่วบนเครื่องทำวาฟเฟิล ดูที่ ทาให้ทั่วเลยนะคะ แค่แผ่นเดียวนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดไว้ รอสักประมาณ 5 นาที ค่ะ ดูหน้าตาเป็นอย่างนี้ <laughs> เกือบไหม้ เกือบไหม้ นี่ เราก็ใส่ช็อกโกแลต อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วาฟเฟิลครั้งแรกในชีวิต